พระโอวาทอรหันต์จี้กงวิปลาส ประทานไว้เนื่องในโอกาสประชุมธรรม2 วัน จังหวัดชัยนาท วันเสาร์ที่ 9 และวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2541 สับสนวุ่นวายหลากหลายผู้คน ลุ่มหลงผจญมิรู้จริงแท้ ตาสว่างมองเห็นโลกเอ่ยเปลี่ยนแปล ชีวิตจิตแท้ใยลืมตัวเอง เราคืออรหันต์จี้กงวิปลาส รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถานแฝงกายเคียมคัน องค์พระมารดาแล้ว ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม สักกี่ครั้งเที่ยวชมโลกมืดมิด ดำเนินชีวิตชะตาโลกีต่างขีดเขียน ต่างคนว่ายวนผูกพันบทเรียน สุขทุกเวียนตามกรรมที่สัมพันธ์ มัวเมาชอบชื่อเสียงยศสร้างสม จึงระทมปลูกฝังโลภเกียรติความหลง หลับฝันกันเคืองขุ่นโกรธเข้าดำรง ไม่รู้ปลงยากหมดทุกจากใจ คนเกิดมาต้องจะมีกรรมกฎ หนี้เวรชดใช้ความดีไปล้างได้ เพียงสร้างกุศลกันเพราะพานาวาไกล และศรัทธาอยู่เรื่อยไปแค้นปล่อยวาง เมตตาธรรมมิสิ้นสุดจากจิตญาณ ทุกมานานเพียงสลัดออกกระจ่าง แจ้งคืนหวนจึงหลุดพ้นโลกีห่าง ภายในว่างใสย่อมเห็นจิตงาม เมื่อศิษย์สู่สว่างไม่มีหม่นหมอง พินิจรองการใดจะเปลี่ยนยุคสาม ฐานบุญมีกุศลยิ่งใฝ่พยายาม ก้าวเดินตามให้ถึงซึ่งพระพุทธา บาปบุญกลับเท่าใหญ่สักเพียงไหน อยู่ที่ใจอโหสิแล้วทุกวันหนา ละซึ่งกรรมต่อการมุ่งบำเพ็ญศึกษา วันข้างหน้าศิษย์อาจารย์พร้อมหน้ากัน พระโอวาทสอนพระโอวาทคำว่าอโหสิกรรม กรรมที่เลิกแล้วต่อกัน ชะตาชีวิตว่ายเวียนตามกรรมผูก โลกีปลูกฝังโลภเกียรติยศ สร้างความขุ่นเคืองกันยากจะหมด ต้องมาชดใช้กันอยู่เรื่อยไป เพราะความแค้นพาไปมิสิ้นสุด สลัดหลุดจึงหวนสู่สว่างใส ย่อมไม่มีกุศลใดจะยิ่งใหญ่ เท่ากับให้อโหสิกรรมต่อกัน